นิมนต์ครับ ครับ ทีนี้ฝากมา ใส่บาตรนะครับ
อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุครับสาธุครับ
สาธุจ้า
ครับครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับลุงสมพงษ์ครับ อนุโมทนาบุญพี่นิดนะครับแข็งแรงๆครับพี่ นิมนต์ครับ พี่นิดฝากมาใส่บาตรนะครับ ครับ เนน นิมนต์ครับ นี่ป้านิดฝากมาใส่บาตรนะครับ
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตา ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุครับ อนุโมทนาด้วยครับคุณครับ อนุโมทนาบุญที่นิดด้วยนะครับ
ครับผม
นิมนต์ครับท่าน นี่ป้านิดฝากมาใส่บาตรนะครับ
สาธุ
ครับ
โยมรับพรนะ
ครับ
อาภิวาทนาทีเลสานิจังวุธา อาจายโนจัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลั
สาธุครับครับ
ง เจริญพรจะโยม
เมื่อวานโยมนิดส่งข่าวมานิดนึงบอกล้มกับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผอมๆแล้วก็ด้านฝากมาใส่บาตรอยู่นะครับ
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนโยมอยู่ที่นี่หรือว่า
อยู่บ้านกับลูกที่ทางหนองจอกแต่แกก็ดูคลิปทุกวันนะครับแกก็มีความสุขแกก็โอเคครับ
อ๋อ อยู่กับลูกกับหลานก็ดีมันนะโยมนะแต่ดูแลนะโยมนะสาธุ
ครับ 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 แต่แกไม่ได้ใส่บาตรแกบอกอาหารอิสลามกินยาก นิมนต์ด้วยครับท่านครับนิมนต์ด้วยครับอ้าว มาหมดแล้วครับ นี่ด้วยครับทีละองค์สององค์เข้ามา ก็ใส่กัน เดี๋ยวทางไหนก่อนเดี๋ยวด้วยครับ ทีละองค์ฮะทางนี้ก่อนนะทางนี้ก่อนผมใส่ก่อน ทุกคนครับ ครับครับ ต่อเลยครับเดี๋ยว ครับเชิญนะครับ อ๋อนี่นะครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ นี่ครับครับ ครับครับท่านนินฝากมาใส่บาตรครับ ครับ
สุขี ทีกายุโกภวะ ภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ เดี๋ยวเจออาจารย์ทีแถวหน้าปั๊มแน่เลย สวัสดีครับ อนุโมทนาบุญครับลุงครับอนุโมทนาพี่นิดด้วยนะครับนะฝากน้ำกับขนมมาใส่บาตรนะครับ ครับ ส่งพระกันครับ สวัสดีครับเช้าวันพฤหัสบดีสีส้มนะครับที่7สิงหาคม 2568 นะครับเดี๋ยวรีบไปทำงานครับที่ทำงานมีงานใส่บาตรวันแม่นะครับการประปานครหลวงครับประปาเพื่อประชาชนแต่นี้ใส่เสื้อของการไฟฟ้านะครับโอเคปั่นให้โลกจำวันนี้รีบหน่อยนะครับเดี๋ยวลงคลิปช้านิดนึงนะครับโอเคครับเดี๋ยวกดน้ำก่อนไปกดน้ำทางนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกดน้ำที่ทำงานต่อโอเคมีความสุขทุกท่านนะครับ อิทัง เมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่เจ้าทำสำเร็จอันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ โมทนาบุญพี่นิดนะครับลุงสมพงษ์ด้วยนะครับนะฮะโอเคครับเป็นตัวไปทำงานครับปั่นให้โลกจำเดี๋ยวไปใส่บาตรที่ทำงานต่อครับมีงานวันแม่ด้วยนะครับการประปานครหลวงครับนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปก่อนหน้าบรรยากาศยามเช้าที่ท่าน้ำวัดไซมันเหนือนะฮะแม่น้ำเจ้าพระยาแถวสะพานพระนั่งเกล้าแล้วก็ย่านงามวงวานก่อนใส่บาตรด้วยนะครับตามดูได้ต่อจากนี้ นะครับการประปานครหลวงนะครับ58 ปีการประปานครหลวงครับชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เร็วและแรงแอบแซงทุกเนินนะครับ การประปานครหลวงอ้าวแล้วทำไมเราใส่เสื้อไฟฟ้าเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อเป็นการประปานะครับ ปั่นให้โลกจำ ขอบคุณครับ หลบหน่อยครับรถแรงไปไหมครับคนสวยปักซอยไหมครับปักซอยนี่เห็นคนสวยแล้วสดชื่น เฮ้ยขึ้นได้เปล่า ได้ดิ แกล้ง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  โปรแกรมตึง ชัดเจนครับประปานครหลวงนะครับ หรือก็แรงแซงทั้งซอยครับแปลงร่างครับการประปานครหลวงครับประปาเพื่อประชาชน ไปแล้วสดชื่น
다른 걱정 따위 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘, 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 너를 끌어안을게.
Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันพฤหัสบดีสีส้มนะครับ การไฟฟ้านครหลวงนะครับ MEA Cycling Club นะครับวันนี้ย้ายทีมเล็กน้อยนะครับขายตัวครับไปอยู่กันไฟฟ้านครหลวงนะครับไฟฟ้าเพื่อประชาชนเอ้ยไม่ใช่ประปาเพื่อประชาชนแต่การไฟฟ้านี่น่าจะเป็นนครใหม่แสงสว่างนะฮะยังจำสโลแกนไม่ได้เลยนะครับใครรู้บอกทีครับคนการไฟฟ้าบอกผมทีนะครับจำไม่ได้ครับนะฮะจะได้โฆษณาให้นะครับนะฮะ MEA Cycling Club นะครับ ปั่นปลอดภัยกับการไฟฟ้านครหลวงนะครับไฟฟ้านครหลวงชัดเจนนะครับ เดี๋ยวสายๆค่อยไปเปลี่ยนชุดเป็นประปานครหลวงวันนี้มีใส่บาตรที่ทำงานงานวันแม่ด้วยนะครับอยู่บ้านนะวันนี้ป้ากลับช้านะเย็นป้าไปงานขาวดำอีกแล้วงานดำอีกแล้วนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยป้าข้างๆสตาร์ทแล้วลุงลบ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  ปั่นจักรยานก่อนเร็วปั่นให้โลกจำ Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันพฤหัสบดีที่ 7 สิงหาคม 2568 นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ ท่าน้ำวัดไซม้าเหนือนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของทุกๆคนนะครับ นะนี่ โอ้ ฮะ ก็ดูกันไปอยู่เป็นเพื่อนใจกันไปวันนี้ไฟติดด้วยนะครับเพราะมืดมากนะครับแสงสวยดีนะครับค่อนข้างสวยนะครับ ฟ้าก็ตามที่เห็นนะครับ บรรยากาศโดยรวมเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของทุกๆคนนะครับ Good morning ครับเพื่อนๆ morning อีกครั้งนะครับ เช้าวันพฤหัสบดีสีส้มนะครับแต่ท้องฟ้าก็ออกส้มนะครับนะฮะตัดกลับมาย่านงามวงวานนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 สิงหาคม 2568 นะครับเดอะมอลล์งามวงวานชัดเจนครับ M นี่คือเดอะมอลล์งามวงวานโอ้โหเป้งเลยนะครับนะฮะขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับนะฮะทีมงานผมล่ะครับอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปทำงาน ตรงไหน ตรงไหนตรงไหนเอ่ยหาก่อนหาก่อน นี่ ประปานครหลวง ตึงนี่ครับประปานครหลวงอาคาร100 ปีนะครับนี่ชัดเจนนะครับผมอยู่ตรงอาคารขาวๆนะครับ ชั้น3ครับ นะฮะแล้วก็ตัดกลับมาที่วัดบัวขวัญอารามหลวงนะครับนี่ วัดบัวขวัญอารามหลวงนะครับ สูงกว่านิดนึงนี่ตึง โอเคครับมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับเตรียมของใส่บาตรกันนะครับ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันได้นะครับไปละครับ เตรียมของใส่บาตรเสร็จแล้วอนุโมทนาบุญกัน ครับหากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับสามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญกันได้นะครับสาธุ ครับนะและอันนี้พี่นิดฝากมาใส่บาตรด้วยนะครับเป็นน้ำปานะกับขนมนะครับก็อนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะครับสาธุครับ แรงแข็งแรงครับ
ผมล้มไป
อ่ะ เหรอ
ผมบอกเอ๊ะทำไมคุณ ขับรถราคาเป็นล้านเนี่ยเบนซ์ ผมบอกว่า เขาบอกจะเอาเรื่องบอกจะเอาเรื่องก็คุณดูบ้างสิดูผมไม่ใช่หมูหมานะฮะจักรยานน่ะ
ใช่เฉียว จักรยานชาน
ผมอายุเท่าไหร่แล้วคุณคิดดูสิ
90
มึงลูกหลานกู
แข็งแรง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 ลุง
ดูดิ
ไม่เป็นไร
จะไม่มีรถ
เนี่ยโดนขโมยรถจักรยานเนี่ยใช่ไหมได้คืนอยู่โรงพักลาดตโนดเดี๋ยวไปให้ปากคำโอเคปั่นปลอดภัยตา
อยู่ร้านเนี่ยนะ ดูดิ
ขนาดรถขนาดนี้โดนขโมยนะรถมันสวย รถแรง นี่ธงชาติไทยนี่รักเธอประเทศไทย พลเรือตรีเสนีครับเชิญครับเชิญครับปั่นปลอดภัยครับ